สี่ ขั้นตอนหลังจากได้รับต้นกล้าทำยังไงไปดูกันเลย หนึ่ง เมื่อได้รับพัสดุต้นกล้าเรียบร้อยแล้ว รบกวนให้ลูกค้าถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดกล่องทุกครั้งนะคะ เพื่อตรวจเช็คว่าต้นกล้าเนี่ยถึงมือเราอย่างสภาพสมบูรณ์แข็งแรงหรือไม่ สอง หลังจากเปิดกล่องแล้วให้นำต้นกล้าออกมาวางเรียงในที่ร่มที่อากาศระบายดีนะคะ สาม หากพบอาการดังต่อไปนี้ อาการต้นกล้าเหี่ยวให้รดด้วยน้ำเปล่าหลังจากได้รับต้นกล้าทันที อาการใบเหลือง เนื่องจากต้นกล้าไม่ได้รับแสงเป็นเวลานาน ให้ย้ายไปไว้ในที่ร่มรำไร หนึ่งถึงสอง วันก่อนทำการย้ายปลูก อาการต้นกล้าเน่าให้รีบถอนทิ้งทันทีค่ะ เพราะป้องกันไม่ให้ลามไปติดกับต้นอื่น และขั้นตอนที่สี่ เป็นขั้นตอนสุดท้าย หากต้นกล้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ แข็งแรง ถือเป็นการส่งมอบออเดอร์เรียบร้อยค่ะ แต่ในกรณีที่ต้นกล้าเกิดความเสียหายระหว่างการขนส่ง ให้ลูกค้านำคลิปวิดีโอที่ได้ถ่ายในข้อที่หนึ่ง ส่งแจ้งแอดมินทันทีหลังจากได้รับต้นกล้าค่ะ และใน สี่ ขั้นตอนการดูแลนี้ทางเอกะจะติดแนบหน้ากล่องทุกกล่องแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะคะ หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ฝากกดติดตามเอกะอะโกรด้วยนะคะ